หอยนี่สุกง่ายนะ เมื่อกี้เรา กว่าจะได้หอยลายผัดพริกเผาอร่อยๆแบบนี้ มาติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้จะผัดหอยลายนะคะ หอยลายวันนี้ได้มาครึ่งกิโล เอามาล้างให้สะอาดเลยนะคะ เวลาที่เราทำกับข้าวด้วยหอยที่วัดจะย้ำเสมอเลยว่าให้ล้างให้สะอาดเนาะ อันนี้ ขณะที่ยังไม่ได้ต้มนะพี่วัดใช้วิธีแกะเขาค่ะ แกะอย่างเงี้ยนะ ใช้มีดแงะๆออกมาเลยค่ะ เพราะว่า ปัญหาก็คือเขาจะ มีโคลนติดอยู่นะ แล้วเนี่ยสำคัญก็คือบางลูกก็จะ เนี่ยก็จะเสียนะคะ ถ้าเสียเป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะล้างให้สะอาดนะคะ ก็จะเจอลูกเสียแน่ เห็นไหม แบบนี้เสียอารมณ์เลย ครึ่งโลจะเหลือเท่าไหร่เนาะ โอ้นั่นน่ะ หายไปหลายตัวแล้ว โอ้ย เหลือสักกี่ตัวนะดีๆอ่ะ ถ้าที่ดีๆเขาก็จะมีเนื้อแบบนี้นะคะ 2 4 6 8 เสียไป8ตัวแล้วนะ จะเหลือสักกี่ตัวเชียว นะคะ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะ9ตัว 10ตัว ครึ่งกิโลจะเหลือไหมเนาะ เวลาเราซื้อหอยพวกนี้เราก็จะเสี่ยงเอานะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ดีทั้งหมดเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ หญิงไทยวัยเกษียณที่ทำกับข้าวกินเองนะ วันนี้จะทำ หอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะหอยลายครึ่งกิโลนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าจะได้เยอะ ปรากฏว่ามันมีเสียไปประมาณ10ตัวเนาะ ได้อยู่แค่นี้ เครื่องปรุงก็จะมีหอยลาย มีใบโหระพา พริก กระเทียมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกเผานะคะ ใส่น้ำพริกเผา แล้วก็ นมคาร์เนชั่นนะ น้ำพริกเผาคาร์เนชั่น แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอย แล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสสักนิดหน่อย ซอสฝาเขียวก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมไว้ก่อนเนาะ มาลงมือทำกันต่อเลยค่ะ ผัดพริกกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ นำลงไปผัดด้วยกันเลย ใส่หอยลงไปเลยนะคะ เฮ้ยฉุนจัง หอยนี่สุกง่ายนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราปรุงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะ นำลงไปผัดเนี่ย ก็ได้รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ พอหอยสุกก็ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย หอมเชียว ก็จะได้หอยลายผัดพริกเผาที่สะอาดและก็อร่อยแบบนี้ค่ะ ผัดหอยลายเนี่ยก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายๆและอร่อยด้วย ที่สำคัญก็คือเราจะต้องคัดเลือกหอยที่สดใหม่ แล้วก็ทำความสะอาดหอยทุกตัวเลยนะคะ เพื่อป้องกันหอยที่เน่าเสียที่อาจจะมีดินโคลนปนอยู่ อาจจะมาอยู่ในกระทะในจานอะไรเงี้ยนะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเหตุให้เราท้องเสียได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ กับข้าวอร่อยๆ ทำง่ายๆ ทำกินเองได้ที่บ้านแบบนี้นะคะ พี่วัดจะนำเสนอเป็นประจำทุกวันในเวลา 19 นาฬิกา อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำอาหารกินเองที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หอยนี่สุกง่ายนะ เมื่อกี้เรา